ใส่ให้ยัง เก่ง มาไม่ถึง อืม
ไม่ได้
มันก็ให้ตัวนี้เอา แงบแงบเลย มันหิวแล้วมันหิวแล้ว
เลย
อย่า ไปกัน นี่มันหิวมากเลยนะ เข้าไปใกล้ๆหน่อยไปอีก
พ่อมานี่ก่อน
น่าจะถึงแล้ว
พ่อจะมานี่ก่อนจะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
ก็ถ่ายวิดีโอให้อยู่
กินกิน กินกินกิน อ้าว อ้าว
โอ้
พ่อกลัว
ไม่กลัวหรอกเอาให้มันเอง
พ่อนะ จะด้วย จะด้วย พ่อตอนนี้กิน
เออไปขอพี่ดีหวานนะลูกไป ขอพี่ดีหวานหน่อยไปเอ้ย
พ่อตัวไหนตัวเล็กอ่ะ
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็เล็กตัวนี้
ตัวนี้ตัวเล็ก
เออตัวนี้ก็เล็ก
ฮะ
ให้ตัวใหญ่นี่ก็ได้ป่ะ
กลัว
ขอด้วยขอด้วยอย่าแย่งอย่างนั้น
พ่อทำให้หน่อย
อืมช่างมันเอาเท้าเตะก็ได้เอาเท้าเตะเลย
ไม่กลัว
อืม
กลัวเตะ